แค่นั้น
เราก็คือรักสัตว์
อุ้ยเต้ยเป็นคนรักหมามาก
อืม
ความหลังเรื่องหมานี่แบบสุดๆแค่มีหมาตัวหนึ่งไม่ต้องมีผัวก็ได้
อืม อืม พูดถึงเรื่องนี้
<laughs>
มีคำถามขึ้นมาครับผม
เอาหมาเป็นผัว
ไม่ใช่ <laughs> อ้าวจะมีคำถามจาก พี่ๆน้องๆในออฟฟิศที่เขาอยากรู้จักเต้ยเหมือนกับพี่เนี่ยแหละ
อืมอือฮึอือฮึ
อยากรู้จักความเป็นเต้ย
อือฮึ
คำถาม
มี
คำถามนี้เป็นคำถามจาก
เอ้ยเราได้ยินเสียงไหมอะ เสียงจะได้ยินไหม
คำถามนี้เป็นคำถามที่คนมากกว่า 50% ในออฟฟิศถามมา
กูว่าเรื่อง
โดยเฉพาะ ชายในหัวใจพี่เต้ยถาม
<laughs>
คำถามนี้
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงคำถามชายในดวงใจของเต้ยเนี่ยอยากรู้แล้วใคร
เขินจังเลยอ่ะ
ให้เจ้าตัวเป็นคนตอบดีกว่าไหม
อ่ะ
ไม่มีใครอะไรเป็นพิเศษหรอกก็แค่แซวเขาเล่นเฉยๆเออ
แล้ว สเปค
โอ้ ไอสเปคจริงๆของเต้ยอะเหรอ
ไม่เขาใช่สเปคเต้ยไหม
อืม ไม่น่าจะใช่มั้ง
<laughs> โอเคเข้าคำถาม
เรียกว่าเป็นคนที่เอ็นดู
เออเขาไม่น่าจะใช่สเปค
เข้าคำถาม
เขาถามว่า
แต่ว่าแซวแซวเขาเล่น
ใช่เขาถามว่ามีแฟนหรือยังหรือมีคนคุยอยู่บ้างไหม
น้องเต้ยมีแฟนหรือยังหรือมีคนคุยบ้างหรือเปล่า
ตอบเลยเหรอ
ตอบเลย
เขาถามพี่จริงเหรอ หรือว่า
<laughs>
ไม่มี
ฮะ
<laughs> ไม่มี ไม่มีแฟนไม่มีคนคุย
เพราะเราเก็บตัว
อืมก็คิดว่าก็เหงา ก็อยากมีแฟน แต่ เวลาไปที่สาธารณะคือไม่สบตาใครเลย
อืม
<laughs> พุ่งไปซื้อของอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็กลับ
ใช่เหมือนอย่างที่เต้ยบอกอยากจะไปซื้อน้ำขวดก็เดินซื้อเสร็จแล้วกลับเลย
ใช่ ด้วยความที่เต้ยรู้สึกว่า ใครจะมารักกู ด้วย ความจริงใจณวันเนี้ย
ถ้าเราไม่รู้จักเขาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจริงใจหรือเปล่า
คือเริ่มต้นมันอาจจะขี้รำคาญด้วยแหละ จะมาต้องเริ่มต้นกับคนนั้นคนนี้มาคุยกับคนนั้นชื่ออะไรครับ
อืม อืม
ดีครับ
อืมกินข้าวหรือยังครับ
<laughs> ไม่อินรำคาญ
มาถึงปุ๊บหอมแก้มได้ไหมอย่างนี้เลยไหม
คือต้องบอกว่า แม่ก็ตายตั้งแต่เด็ก
อ่าฮะ
พ่อก็ทำงาน
อืม
กลับมาก็เมาใส่แหละ
อืม
มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ถูก take care ขนาดนั้น
ก็เลยไม่ได้รู้สึกความสำคัญของชีวิตคู่
ไม่ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ อุ้ย อ๋อนึกว่าตด
เสียงเก้าอี้ลั่นเสียงเก้าอี้ลั่น
มันก็เลยรู้สึกว่าขาดความอบอุ่นตรงนี้และมันก็ยังมองหาคนที่ มูดอบอุ่นไม่เจอ
Mood อบอุ่นของเต้ยต้องเป็นแบบไหน
Take care
แต่ว่าเต้ยก็บอกเองว่าจะให้มานั่งถามกินข้าวหรือมันน่ารำคาญ และเขาจะ take care ยังไง
คือมันอาจจะไม่ได้เริ่มมาจากการเจอกันในโซเชียลเพราะเต้ยรู้สึกว่าไปต่อไม่ถูกกับคนแปลกหน้าที่จะต้องมาถามว่าเฮ้ยรักนะครับ
อืม
เฮ้ยอยากเจอจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไปต่อไม่เป็นมันอาจจะต้อง
เคยเจอแล้วเหรอ
ก็มีเยอะแหละ
เออ สวยๆ
มี
มีจริงเหรอ ทัก inbox ผ่านเพจเนี่ยนะ
ไม่ก็ส่วนตัวสิคะ
<laughs> นึกว่าทัก inbox ผ่านเพจ
ถ้าส่วนตัว Facebook
อืม อืม
TikTok ก็มีมาเรื่อยๆแต่เราไม่เล่นด้วยแค่นั้นเอง
อืม อืม
เรารู้สึกว่า แปลกๆที่จะไปรู้สึกว่าคุยในมูดชู้สาว
อืม อืม
กับเขาเลยอะไรเงี้ยมันต้องอาจจะต้องได้เห็นหน้าค่าตากันได้เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนไหม
อืม อืม
ได้เห็นกันห่างๆก่อนไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยไม่ชินกับการถูกรุก
อืม
และตัวเองก็รุกไม่เก่ง
อืม
ก็เลยนี่แหละ
และจะถูกมองว่าหยิ่งไหม
ก็อาจจะแล้วแต่
อืม
ใช่ถ้าคนที่มองข้ามความหยิ่งได้และเห็นตัวตนของเต้ยจริงๆ
อืม
จะเข้ามานั่นแหละ
อืม
เขาจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า
เรียกว่าต้องถามก่อนว่าแล้วเต้ยเปิดโอกาสตัวเองหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ปิด
อ่าฮะ
ไม่ได้ปิด แต่ก็ยังไม่เคยมีคนบอกว่า ต่อหน้านะแต่ถ้าในโซเชียลไม่นับ
อืม พอมันก็ถือว่าใครก็จะพิมพ์อะไรก็ได้อืม
ใช่ ต่อหน้าก็ยังไม่เคยมีใครมาแบบ อยากรู้จักคุณเต้ยจังเลยครับอะไรเงี้ยไม่มีนะ
อืมฮึ อืม <giggles>
<laughs> ไม่มี มันไม่ได้ถูกรุก
อืม
ต่อหน้าขนาดนั้นด้วยเราไม่ได้เข้าสังคม
อืม
ขนาดนั้น เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า